เอาพาคุณผู้ชมดูเรื่องของวิถีวัฒนธรรมกันต่อนะคะผีตาโขนค่ะที่ด่านซ้ายจังหวัดเลยเมื่อวานนี้เนี่ยแค่จัดเป็นวันที่สองนะคุณผู้ชมเขาจัดสามวันแค่วันที่สองเนี่ยรายได้สะพัดไปแล้วเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนี่ ทั้งถนนสายนี้นะคะก็เต็มไปด้วยผู้คนแล้วพอซูมดูใกล้ๆนี่ค่ะอุ้ยสนุกสนานนะคะผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแต่ว่าเขาเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์เป็นวันแรกที่มีการละเล่นผีตาโขนโดยมีนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านเป็นประธานเปิดงานและพิธีเปิดก็ได้มีขบวนแห่ของผีตาโขนนะคะไปตามถนนในอำเภอด่านซ้ายมีเหล่าบรรดาผีตาโขนกว่า ห้าสิบ กลุ่มที่ออกมาเต้นรำกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความสวยงามและความแปลกของประเพณีนี้เป็นจำนวนมากซึ่งสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดเลยเปิดเผยข้อมูลว่าประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนแต่ละปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะคะปีนี้ถ้า ดูจากจำนวนห้องพักโรงแรมรีสอร์ทในอำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรือ ยาวไปถึงอำเภอนาแห้วถูกจองเต็มหมดค่ะและส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้จองล่วงหน้าก็จะเปิดห้องพักโรงแรมรีสอร์ทในตัวเมืองจังหวัดเลย บางส่วนทะลักเข้าไปที่เชียงคานซึ่งที่พักเต็มทุกแห่งเหมือนกันนะคะในอำเภอเชียงคานก็คือทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคาดว่ามีเงินสะพัดมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทค่ะซึ่งสำหรับผีตาโขนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเดิมชื่อเรียกว่าผีตามคนเป็นเทศกาลที่ได้รับอิทธิพลมาจากมหาเวสสันดรชาดกชาดกในทางพระพุทธศาสนาที่ว่าถึงพระเวสสันดรและพระนางมัทรีที่จะเดินทางออกจากป่ากลับสู่เมืองหลวงบรรดาสัตว์ป่ารวมถึงภูตผีที่อาศัยอยู่ในป่านั้นก็ออกมาส่งเสด็จกลับเข้าเมืองค่ะหนึ่งเดียวในโลก
อ๋อ
คึกคักมากๆเลยนะคะ
นะคะหนึ่งเดียวในโลก
ครับ
คนเต็มท้องถนนเลยค่ะ
อืม
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ